สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบพลังงานกันนะคะ พลังงานของคุณและพลังงานของเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ ก็จะได้รู้ไปเลยนะคะว่าถ้าพลังงานของคุณตรง พลังงานของเขาก็น่าจะตรงด้วยนะคะ ฝั่งซ้ายของคุณฝั่งขวา ของเขานะคะ ก็นึกหน้าคนคนนั้นเอาไว้นะคะ โอเค ขอเช็คพลังงานฝั่งคุณก่อนดีกว่า เป็นอย่างไรบ้าง ห้าถ้วย สอง ถ้วย เป็นสภาวะเสียดายอะไรบางอย่างอยู่นะคะในใบแรก ส่วนใบที่สอง มันเป็นสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณจะได้เจอกับความรักดีๆ มันจะเป็นความรักที่เริ่มต้นใหม่เลยนะคะ Page of Cups เนี่ย มันเป็นการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ และดูคนคนนั้นจะเป็น คนใหม่เลยนะคะ ทำไมถึงบอกว่าเป็นคนใหม่ ด้วยความที่เป็น Page of Cups คือเป็น เหมือน เด็กวัยรุ่น เหมือนเด็กที่แบบเริ่มต้นความรักใหม่ๆ เรียนรู้ความรักใหม่ หรือแม้กระทั่งจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ มันเป็นความรัก มันเป็นความรู้สึกดีที่คุณรู้สึกว่า ได้เจอ จะได้เจอเร็วๆนี้ แต่ ห้าถ้วยมันเหมือน มีติดอะไรบางอย่าง ความรู้สึกกับใครบางคนในอดีตที่เคยจบไปแล้วนะคะ มันมีความเสียดาย ซึ่งความเสียดายนั้นนะ มันอาจจะเป็นการเสียดายความรู้สึก เสียดายเวลาที่มันผ่านมาแล้วนะคะ จะประมาณนี้เลย Seven of Pentacles แต่ณเวลานี้นะคะ ตัวคุณเป็นคนที่มั่งคั่ง ในระดับที่ดีเลยแหละนะคะ เหมือนคุณสะสมประสบการณ์ สะสม อะไรต่างๆนานาในชีวิตที่ผ่านมานะคะ อยู่ในจุดที่มันเริ่มออกดอกออกผล อยู่ในจุดที่ ผลของการที่เราเป็นคน แบบในอดีตนะคะ มันทำให้เราเป็นคนปัจจุบัน ที่ดีแล้วก็มั่นคง มันเหมือนคนที่แบบสั่งสมประสบการณ์นะคะ จากนู่นนี่นั่น รวมถึงความมั่งคั่งด้วย นะคะ การงานการเงินอะไรแบบนี้ เรามาดูทางฝั่งเขาดีกว่า ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง Queen of Swords เขาก็มีความเด็ดขาดในตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ เด็ดขาดเรื่องอะไรเอ่ย เดทจบ เป็นพลังงานของการจบ แฮงแมน คนคนนี้มีความ ตัดสินใจ อะไรบางอย่างเด็ดขาดอยู่เหมือนกันนะคะ เหมือนเขาตั้งใจจะจบ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่การจบของเขาเนี่ยมันเป็นการจบด้วย เขาเรียกว่า มันเหมือนกับ เป็นการตัดสินใจที่เกิดจากการที่เขาอดทนมานาน อดทนอดกลั้นมานาน การอดทนอดกลั้นของเขาเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเขาแบบ พยายามอะไรนะคะ มันเป็นความอดทนอดกลั้นจากการที่เขาแบบ เรียกว่ายอมรับสถานการณ์ทุกอย่างโดยไม่อิไม่อะ คือยอมอยู่เฉยๆ โดยไม่ทำอะไร คือเหมือนปล่อยไหลไปตามโชคชะตานั่นเองนะคะ แต่พอถึงจังหวะหนึ่ง เหมือนเขาก็ต้องเด็ดขาด เหมือนเขาจะต้องตัดขาด แล้วก็ต้องตัดใจนะคะ คนคนนี้ เป็นสภาวะอย่างนั้น เหมือนจบก็ต้องจบอะนะคะ เพื่อครอบครัวของตัวเขาเองด้วยนะคะ การตัดสินใจเขาเพื่อครอบครัวของเขาอะนะคะ เนาะ ก็จะเป็นประมาณนั้น เขารักครอบครัวดี โอเค เราก็มาดูทางฝั่งคุณกันดีกว่า แล้วยังไงต่อ คุณมีมุมมองเกี่ยวกับความรักยังไง มาดูทัศนคติมุมมองของคุณดีกว่า 8 ดาบ 3 ถ้วย 9 เหรียญ <laughs> อะไรที่ไม่ดีคุณก็ปล่อยไปนะคะ คุณเป็นคนที่ เหมือนมุมมองในความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ อะไรที่มันทำให้คุณเครียด อะไรที่ทำให้คุณคิดมาก อะไรที่ไม่ดี คุณพร้อมที่จะปล่อยมือนะคะ ปล่อยไป ไม่เอา คุณชอบ ชอบความรักที่มันเป็นมิตร เป็นมิตรที่ดีต่อใจอะ <laughs> ไม่บอกคิดคำไม่ออก เหมือนเป็นอะไรที่มันแบบ คือมันดีต่อใจ คุณต้องการอะไรแบบนั้นนะ คุณต้องการมิตรภาพ คุณต้องการกัลยาณมิตร คุณต้องการความรักที่มันแบบเฮลตี้นะคะ และแน่นอน ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ยอมอยู่เป็นโสดดีกว่า ในมุมของคุณที่คุณมองนะคะ ถ้าไม่ดีไม่มีดีกว่า มาดูฝั่งเขา เขามีมุมมองเกี่ยวกับความรักยังไงนะคะ King of Cups คนคนนี้ถ้าเขารักใครเขาก็บอก เขาก็รู้สึกว่าเขารักจริงนะคะ เขามองว่าอย่างนั้น The Fool แต่เขาต้องการอิสระด้วย เป็นความรักที่ไม่ต้องผูกมัดกันและกันนะคะ มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรตามใจตัวเองได้ The Lover เขามองว่าถ้าเขารักใครเขาก็คลั่งรักนะคะ เขารักมากรักจริงๆ อันนี้มุมมองของเขาอะนะคะ เขามองว่าเขาเป็นคนที่เขารักใคร เขาทุ่มเท เขาให้เต็มร้อย เขาใส่ใจ เขารักจริงนะคะ คนคนนี้ เพียงแต่ว่าเขาไม่ชอบที่จะผูกมัดต่อกัน เขาเป็นคนคลั่งรักมากๆนะคะ เขามองอย่างนั้น เป็นคนให้ใครก็คือให้หมด รักหมดใจนะคะ อ่ะ แล้วความคิดของคุณที่มีต่อเขาคนนี้ คุณคิดยังไง Queen of Cups คุณเคยเป็นคนที่เคยเป็นห่วงเขา เคยเยียวยาเขา เคยหวังดีต่อเขานะคะ เป็นฝ่ายที่ปลอบประโลมเขาตลอด Judgment คุณมองว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ ที่ทำให้คุณได้เจอกับคนคนนี้ จะโชคดีโชคร้ายไม่รู้แหละนะคะ คุณมองว่ามันคงถูกกำหนดมาแล้วอะนะคะ Page of Swords กำหนดมาเพื่อที่จะให้เรียนรู้นะคะ เรียนรู้เข้าใจเหมือนเป็นบทเรียนหนึ่งที่ทำให้คุณแบบลองผิดลองถูกในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดนั่นเองในมุมของคุณนะคะ เกิดมาเพื่อที่จะได้เรียนรู้ในความรักความสัมพันธ์เนี้ย คุณเหมือนเป็นเด็กคนหนึ่งอะนะคะ คุณมองพอได้รู้จักคนคนนี้ เขามาสอนอะไรคุณแบบหลายอย่างมาก ทั้งที่ตัวคุณเองอะคุณเป็นคนที่ Queen of Cups คือให้ความรู้สึกดีของเขาแบบบริสุทธิ์ใจ อยากช่วยเขาแบบไม่ได้หวังอะไรตอบแทนอะนะคะ และแน่นอน ความ judgment คุณก็จะรู้สึก ผูกพันกับคนคนนี้แปลกๆนะ ทำไมรู้สึกผูกพันรู้สึกคุ้นเคยกันมาก่อนนะคะ นั่นเอง มันอาจจะเป็นความผูกพันที่แบบมีมาช้านานอะไรอย่างเงี้ย มันก็อดคิดไม่ได้ว่าคุณกับเขาอาจจะไม่ได้เจอกัน ถ้าเชื่อเรื่องภพชาติ ก็ไม่ได้เจอกันแค่ชาตินี้นะคะ อาจจะเคยเจอกันมาหลายๆชาติเราก็เป็นได้เนาะ มันก็เลยรู้สึกแบบคุ้นเคยกันมากๆอ่ะแล้วเขาล่ะคิดยังไงกับคุณ สี่ถ้วย คุณเมินเขาหรือเขาเมินคุณ สี่ถ้วยนี้ เขาเมินคุณแน่นอนนะคะ เพราะมันสี่ถ้วยแล้วก็7ดาบ เพราะว่าเขามีความลับบางอย่างนะคะ ที่เขาไม่สามารถที่จะคิงดาบ ที่เขาไม่สามารถที่จะแสดงความรู้สึก ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้อย่างที่ใจอยากจะทำนะคะ คิงดาบ เขามีเรื่องให้คิดเยอะ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ เกี่ยวกับเรื่องของคุณด้วย คือเรื่องของคุณเนี่ยทำให้เขาคิดเยอะมากๆนะคะ แล้วเขาก็มีความลับบางอย่างที่บอกคุณไม่ได้ เขาก็เลยเลือกที่จะเมินคุณ นั่นเอง แต่เขาอะอยากจะเริ่มต้น อยากจะมอบสิ่งดีๆอะไรให้กับคุณอยู่นะคะ คนคนนี้ เพราะว่าคุณก็คือ เนี่ย Queen Cup เป็น The Empress คุณดีกับเขามากๆนะคะ เขารู้เลยว่าคุณเป็นคนดี คุณจริงใจกับเขา คุณน่าจะเป็นคนเดียวที่รักเขาแบบด้วยใจจริงๆค่ะ เขาสัมผัสได้นะคะ คนคนนี้ เขามองคุณ เขาคิดกับคุณอย่างนั้น เพราะคุณเป็นคนที่เหมือนแบบ หยิบยื่น ความห่วงใย ความใส่ใจให้เขา โดยไม่มีข้อแม้นะคะ ความเป็นคุณ สิ่งที่เขาคิด อ่ะ มาดูสิ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา ณ เวลานี้นะคะ เอาช่วงเวลานี้เลย The World มันจบแล้ว 8 ถ้วย ความรู้สึกคือคุณหันหลังให้เขาแล้วนะคะ มันจบแล้วที่ผ่านมา 8 ถ้วย ควีนดาบ จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาคุณไม่แคร์แล้ว คุณไม่ได้สนใจแล้ว คุณไม่รู้สึกรู้สาอีกต่อไปแล้ว เพราะคุณเลือกที่จะหันหลัง คุณเลือกที่จะจบให้กับเขาแล้ว ไพ่ออกมาแบบนี้เลยนะคะ The World ใบนี้คือใบจบ เพราะมันตามมาด้วย8ถ้วยเห็นไหมคะ ความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมีกับเขามันคืออดีตหมดแล้ว ควีนดาบ คุณตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว ว่าความรู้สึกที่เคยดีมันจะเป็นแค่อดีต ณ วันนี้วินาทีนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา คุณไม่สนใจแล้ว คุณมองแค่ว่าชีวิตคุณก็เป็นของคุณ ชีวิตเขาก็เป็นเรื่องของเขาเลย ไม่ได้เกี่ยวกับคุณอีกต่อไปแล้วนะคะ เรียกว่าเป็นอิสระสุดๆ เนี่ย ใต้สำรับ คือคุณ เหมือนแบบ เป็นอิสระแล้วอะนะคะ กับการตัดสินใจในครั้งนี้ อ่ะ แล้วเขาล่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ The Emperor เขาก็รู้สึกว่า เขายังอยากที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยากที่จะควบคุม อยากที่จะคอนโทรล คุณน่ะนะคะ แต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาตัดสินใจไม่ได้ เนี่ย สองดาบสองเหรียญ มันเป็นความรู้สึกสับสนนะคะ เกี่ยวกับคุณเลย คือคนคนนี้เขาต้องการครอบครองคุณนะคะ ความรู้สึก ต้องการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณเลยแหละ The Emperor มีความแบบ เหมือนอยากควบคุม อยากครอบครอง อยากเป็นคนที่แบบ ให้คุณรู้สึกกับเขาแค่คนเดียว คืออยากคอนโทรลความรู้สึกของคุณได้นะคะ แต่สองดาบกับสองเหรียญออกมา มันทำให้รู้ว่าคนคนนี้ เริ่มไม่แน่ใจเกี่ยวกับคุณแล้ว เขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคุณเลยนะคะ เขาไม่มั่นใจความรู้สึกคุณที่มีต่อเขาในขณะนี้ เขาลังเลสงสัย เขาคิดกลับไปกลับมา แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยนะคะ มันเหมือนความรู้สึกของคุณมันบล็อกเขาเลยทีเดียวนะคะ เขาเข้าไม่ถึงคุณ เขาเข้าไม่ถึงความรู้สึกของคุณ ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะ The Moon เห็นไหมคะ เขาไม่ชัดเจนนะคะ เขาเข้าไม่ถึงคุณ เขาไม่รู้สึกถึงคุณ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาไม่กระจ่างชัด เหมือนที่ผ่านมาแล้ว เนาะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ตัวเขาเองก็เลยหม่นๆ ก็เลย ไม่รู้ว่าจะต้องยังไงนะคะ อ่ะ เอาละสิ แล้วไพ่อยากบอกอะไร มาดูกัน ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ แปดไม้ The Wheel of Fortune Page of Pentacles ในอนาคตนะคะ ตัวคุณเนี่ย คุณจะพบกับความสดใสนะคะ คือคุณอาจจะได้เดินทาง คุณอาจจะได้รับข้อความบางอย่างนะคะ ที่มันทำให้คุณ มีความสุข ในอนาคตข้างหน้า มันเหมือนกับว่า คือข้อความที่ว่าเนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณจากอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ที่ทำให้คุณมีความสุขขึ้น ส่วนเด็กเนี่ย เพจเหรียญเนี่ย คนที่ไม่กล้า เขาก็จะทำได้แค่มองคุณอยู่ในที่ของเขานะคะ เขาไม่กล้าที่จะเข้ามาในชีวิตคุณหรอก คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ชีวิตของคุณในอนาคต มีแนวโน้มว่าจะได้เดินทางไกล มีแนวโน้มว่าจะได้พบคนไกล และคุณก็จะได้มีความสุขนะคะ มากๆด้วย นี่คือความเป็นคุณ strength ความเข้มแข็ง จะเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆนะคะ มันเกิดขึ้นแน่ๆเลยในอนาคต แล้วคุณก็จะมีความสุข เพราะว่าคุณอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนคุณอยากจับมือกับความเจ็บปวดนะคะ แต่ความเจ็บปวดนั้นอะ มันเข้าใกล้คุณไม่ได้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า ต้องจากกัน ต้องห่างกัน เพราะฉะนั้น เขาคนนี้ ยิ่งวันเวลาผ่านไปเท่าไหร่ ตัวคุณห่างเขามากเท่าไหร่ ความสุขจะเข้าใกล้คุณมากเท่านั้นนะคะ เรามาดูฟังเขาว่าไพ่อยากบอกอะไร ห้าดาบ Hermit Devil โถ พลังงานต่างจากคุณเลยทีเดียว น่าสงสารนะ พลังงานเขาน่าสงสารมาก ห้าดาบ Hermit แล้วก็ เด็กไม้ คือมันเหมือนกับว่า ไพ่อยากจะบอกว่าในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขา มันจบ มันพังแล้วจริงๆอะนะคะ และ The Hermit มันเกิดจากการเรียนรู้ด้วย คือเขา สิ่งที่เขาได้รับคือการที่เขาได้ตกผลึก การที่เขาได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ที่มันล้มเหลวในครั้งนี้ กับคุณได้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาอะ อยากจะเริ่มต้น ถึงแม้เขาจะไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์นี้ ไม่ได้ปล่อยคุณไป แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ คนคนนี้ก็ยังจะอยู่ในวนเวียน วงเวียนนะคะ ถึงความสับสนที่เกี่ยวกับคุณ เพราะมันเป็นเดวิล เขาหลุดไม่ได้ เขาออกไม่ได้ บางทีมันอาจจะไม่ได้มีแค่คุณด้วยซ้ำนะคะ อาจจะมีคนอื่นในความสัมพันธ์นี้ด้วย ที่ทำให้คนนี้ไม่ได้หลุดออกจากวงจรที่เขาอะแก้ไม่ได้นะคะ แล้วใต้สำรับเป็น5เหรียญด้วย ขาดแคลนมาก ขาดแคลนในทุกๆด้านด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน หรือแม้กระทั่งความรู้สึกความรัก คนคนนี้จะขาดแคลนนะคะ โดยเฉพาะความรู้สึกไม่เติมเต็ม เขาจะมีแต่ความเดวิลอะ ถ้าเป็นภาษาทางพุทธเราก็เจ้ากรรมนายเวรนะคะ เขาไม่ได้หลุดออกไปจากความรู้สึก ไม่ได้หลุดจากการกระทำของเขาในอดีตนะคะ เหมือนมันย้อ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 นกลับมาให้เขาได้รับผลในตอนนี้นั่นเองนะคะ น่าจะเป็นคนที่คิดมากเยอะมากๆอะนะคะ จริงๆ เพราะฉะนั้นพลังงานของเขามันไม่ได้ดูแบบอย่างเงี้ยนะคะ เดวิลของคุณเดอะซันเลย คุณนี่มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เขาดูแบบ <laughs> สวนทางกับคุณเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ให้อภัยเขาไปเนาะ ถือว่าอะไรที่ผ่านมาก็ให้มันแล้วต่อกันไปนะคะ ยิ่งใจคุณปล่อยเขาได้มากเท่าไหร่ คุณจะมีความสุขได้เร็วมากเท่านั้นนะคะ เนาะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีในฝั่งคุณเลยทีเดียวนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอด หวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ